สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมครับ ป๊อปเพชรยนต์ มีรถสวย คัดเกรด คัดคุณภาพมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะ เป็น Commuter สามจุดศูนย์ เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดานะครับ ดี โฟร์ ดี คอมมอนเร็วนะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดเครดิตดีฟรีดาวน์เลย ผ่อนนานสูงสุด เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ ช่วงนี้เรามีแคมเปญดอกเบี้ยลดโดนใจด้วยนะครับ ช่วงนี้เรามีนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ดสิบสอง งวด ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ค่างวดของรถคันนี้นะครับ อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ปลายๆ หนึ่งหมื่นสี่พัน ต้นๆ เท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าไม่เยอะเลยนะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจัดไฟแนนซ์นะ เรามีบริการไฟแนนซ์จัดให้ถึงที่เลย มีบริการรถสไลด์จัดส่งให้ทั่วประเทศด้วยเช่นกันนะครับ ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้คำแนะนำ ติดต่อโทรหาผม แอดไลน์หาผมได้เลยนะ ป๊อปเพชรยนต์นะครับ คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ ข้อดีของรถหน่วยงานปลดระวางนะ เขาจะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ สามารถเช็คศูนย์บริการได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ศูนย์โตโยต้านะ เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดของตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้นะ เป็นเกียร์ธรรมดาเบาะผ้า สิบห้า ที่นั่งนะ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าผมเปิดไว้ล็อกขั้นหนึ่งนะ เพื่อที่จะเปิดดูห้องเครื่องนะ จะได้ไม่ต้องวนเข้าไปในตัวรถนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ สวยๆ ใสๆเลยนะครับ เก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟ multi-reflector นะครับ หลอดไส้แบบฮาโลเจนนะ โคมไฟไม่แตกไม่ร้าวนะ อาจจะมีรอยหมองบ้างจากการใช้งานบ้างนะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่น นะครับ คันนี้ไม่เยอะนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับกระจังหน้านะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าของเขานะ ไฟโปรเจคเตอร์ ขออภัยครับ ไฟ multi-reflector ทั้งสองฝั่งนะครับ สวยๆนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหมองแต่อย่างใดเลยนะครับ ป้ายทะเบียน ฮอนกฮูก สฤษี เก้าสองแปดสาม กรุงเทพมหานคร ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านใน ด้านหน้ากันดีกว่านะครับ <coughs> ฝากระโปรงหน้านะ เดี๋ยวผมพาชมขออนุญาตค้ำแป๊บนึงนะครับ โอเค มาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ มาเริ่มที่ฝั่งซ้ายนะ น็อตฝากระโปรงหน้านะครับ ไม่เคยแกะเคยไขเลยนะ อยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะครับ น็อตเดิมๆทั้งสิ้นเลย นี่ครับ น็อตเดิมๆนะครับ ซอกในต่างๆนะ สวยๆแบบนี้นะ ซีลทางมะพร้าวสีไข่นะครับ รอยมาร์กสีแต้มสีต่างๆด้านหน้านะ ก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ อินเตอร์คูลเลอร์นะ ของเดิมเลย มีตาโตโยต้าชัดเจนนะครับ น้ำยาแอร์ใสๆแบบนี้นะครับ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอน หม้อพักน้ำน้ำยาหล่อเย็นนะ อยู่ในขีด อยู่ในเกณฑ์ปกติของเขาเลยนะครับ สติกเกอร์มอกมีให้ ถังพักน้ำต่างๆนะ ใสๆนะ ไฟนะครับ ไฟเดิมนะ ไฟไทยโกอิโตะนะครับ ตาปั๊ม L ลึกๆแบบนี้นะนี่ครับ อาร์คโรงงานสวยๆแบบนี้นะครับ ฝากระโปรงนะน็อตไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ สีเสมอกันเลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะ สติกเกอร์ part เดิมโรงงานตำแหน่งเดิมๆของเขานะก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ ฝาเดิมสีสวยเสมอกันนะครับ ทั้งฝาเลยนะ สีพื้นนะ ไม่มีเหลือบนะครับ นี่ตาปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะซีลนะครับ นิ่มๆนะเล็บจิกเข้านะครับ ในส่วนของฝากระโปรงเนาะด้านหน้าต้องบอกว่าสวยมากนะครับ ด้านหน้านะคานหน้าของเขานะสีสวยเสมอกันเลย ผมพาชมนะนี่คานหน้านะส่องกันไปแบบลึกๆเลยพาชมกันนะครับ ทุกจุดเลยเนาะนี่สวยๆนะสีเสมอกันทั้งคานเลยมาร์กสีแต้มสี ด้านหน้าก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ หากท่านใดหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับคันนี้กระจกก็ยังเป็นกระจกโตโยต้าอยู่เลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะ มีตาโตโยต้าแบบนี้นะครับ กระจกไม่ได้เปลี่ยนนะ กระจกยังเป็นกระจกเดิมๆอยู่ ขออภัยด้วยครับ ไม่โฟกัส อ่ะ โฟกัสละ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ กระจกได้เป็นสีดำนะ พับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ จกมองข้างนะ ผิวพรรณต่างๆก็ดูสดใสนะครับ น่าใช้นะ ท่านใดหาอยู่นะ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ มาดูในส่วนของล้อและยางกันบ้าง ในส่วนของล้อนะครับ เป็นล้อกระทะเหล็กนะ มาพร้อมกับฝาครอบสีบรอนซ์เงินนะครับ ซีรีส์ยางของตัวนี้นะ สองศูนย์ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ ยางไฟสโตนนะ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ นี่ มาดูสภาพยางกัน ยางดอกหนาๆนะ ร่องยางลึกๆเลยนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ มาดูซุ้มล้อกันบ้างครับ ด้านในนะ คัสซีต่างๆนะครับ ไม่มีรอยผุก่อนนะ ไม่มีรอยเชื่อมใหม่แต่อย่างใดนะครับ ตาปั๊มของเขาก็ยังลึกๆอยู่นะครับ โช้คเดิมสปริงเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยตัดต่อ ไม่มีรอยผุเลยนะ ผิวพรรณนะครับ สวยๆเลยนะ กระจกเป็นกระจกโตโยต้ารอบคันเลยนะครับ อ่า นี่ครับผม ฟิล์มมีมาให้แล้วนะครับ เช่นกัน ฟิล์ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับ ในส่วนของฟิล์มนะ อ่ะ มาดูอาร์คโรงงานกันบ้างนะครับ นี่ เดิมๆ สวยๆ แบบนี้นะ เม็ดอาร์คเรียงตัวเลยนะครับ อาร์คเรียงตัวสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ประตูนะ สวยๆ ท่านใดหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะ ประตูเดิมๆ สวยๆ แบบแบบนี้นะครับ นี่ ซอกสวยๆ นะ ไม่ผุไม่ก่อนแต่อย่างใดนะครับ นี่ อาร์คเดิมๆนะครับ เม็ดสปอตโรงงานก็ยังอยู่ครบถ้วนเนาะ บอดี้โครงสร้างนะครับ รถทางเพชรยนต์เรานะ คัดเกรดคัดคุณภาพมาให้อยู่แล้วนะครับ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ มาดูประตูบานสไลด์กันบ้างนะครับ มาดูความเดิมความสวยของเขานะครับ เม็ดอาร์ครางน้ำนะ เรียงตัวกันนะครับ สวยๆไปถึงด้านหลังเลยนะ ผมเช็คให้แล้วนะครับ ถ้ารถตะแคงมานะ หรือพลิกคว่ำมานะครับ เม็ดอาร์ครางน้ำพวกนี้มันจะไม่อยู่แล้ว มันจะเรียบไปหมดแล้วนะครับ นี่สติกเกอร์ต่างๆนะครับ เม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ บานสไลด์นะ สติกเกอร์เดิมๆ part เดิมโรงงานอยู่ในตำแหน่งเดิมๆ ครบถ้วนเลยนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆนะ สวยๆนะครับ มาดูบานสไลด์นะ หัวน็อตก็ยังเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ นี่ บานสไลด์นะ เม็ดอาร์คเดิมๆ ซีลเดิมๆนะครับ เล็บจิกเข้านะ ครอบครัวใหญ่นะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับรถตู้นะ ท่านใดหาอยู่นะครับ เครื่อง สามพัน นะ ไม่มีอืดนะ รถกระบะวิ่งยังไงก็วิ่งอย่างนั้นเลยนะครับ ในส่วนของเครื่อง สามพัน นะ Fortuner วิ่งยังไงนะครับ รถตู้ก็วิ่งแบบนั้นเลยนะครับ หัวน็อตก็ยังเดิมๆนะครับ ประตูบานสไลด์ไม่เคยแกะเคยไขเช่นเดียวกันนะครับ คอนโซลกลางนะ มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ฉีกขาดไม่แตกนะครับ บานสไลด์นะ ภายในของเขานะครับ หลังคาเพดานนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ แอร์ต่างๆก็ใช้งานได้ปกตินะ เย็นฉ่ำเลยนะครับ เบาะสวยๆนะ เบาะผ้านะ สิบห้าที่นั่งนะครับ นี่ เบาะไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นนะ เก็บงานให้ค่อนข้างที่จะ เก็บงานให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ พื้นนะ สวยๆแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยขาดนะครับ ยึดให้อย่างแน่นหนานะ ใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นเลยนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ หากสนใจนะครับ อยากรับชมด้วยตนเองนะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ สามารถมารับชมได้ทุกวันเลยนะครับ ไม่มีวันหยุดเลยนะ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ไฟทับทิมมีให้นะครับ ที่ฝาท้ายนะครับ กระจกหลังมีไล่ฝ้ามาให้มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนเรียบร้อยแล้วนะ มาดูไฟกันบ้างดีกว่านะครับ ด้านหลังนะ ไฟไม่แตกไม่ร้าวไม่หมองแต่อย่างใดนะครับ ไฟสวยๆเลยนะครับ นี่ไฟแท้ไฟเดิม part เดิมโรงงานทั้งสิ้นเลยนะครับ โลโก้ต่างๆก็อยู่ครบถ้วนเลยนะครับ สติกเกอร์เดิมๆโรงงานนะครับ ไฟทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย สวยๆใสๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างดีกว่า ด้านในนะ มาเริ่มฝั่งนี้กันก่อนเลยนะครับ ไฟแท้ไฟเดิมนะครับ ไทโกอิโตะนะ เม็ดอาร์คโรงงานนะครับ เรียงตัวซีลสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ ด้านหลังต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะครับ โช้คนะ ใช้งานได้ปกตินะครับ ฝาท้ายนะ ไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ เดิมๆเลย หัวน็อตเดิมๆ ไม่เคยแกะเคยไขนะครับ นี่เม็ดอาร์คเรียงตัวนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะ เรียงมาจนถึงด้านล่างเลยนะครับ เสมอกันเลยนะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะครับ ไฟแท้ไฟไทโกอิโตะนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะ ผมพาชมด้านล่างด้วยนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ เราปรับสปาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก่อนส่งมอบเราก็จะทำสปาให้อีกรอบหนึ่งนะครับ เม็ดอาร์คด้านหลังก็ยังอยู่ครบถ้วนนะครับ ด้านล่างนะ อุบัติเหตุไม่มีอย่างแน่นอน ผมพาชมด้านล่างด้วยเลยนะครับ ยางอะไหล่มีให้นะครับ เฟืองท้ายไม่มีร่องรอยรั่วไหลนะ รั่วซึมของน้ำมันเครื่องแต่อย่างใด ท่อเดิมแหนบเดิมนะครับ โช้คเดิมๆอยู่นะ ในส่วนของฝาท้ายนะจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สวยๆนะ ซีลเดิมๆนะครับ เล็บจิกเข้าสบายๆ เม็ดอาร์คต่างๆของฝาท้ายนะครับ อยู่ครบถ้วนเลยเนาะ ตัวล็อกนะ ล็อกแน่นนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ไม่ควรพลาดเลย ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะ ผิวพรรณต่างๆนะครับ ใสๆ บางๆเลย เหลี่ยมสันของเขาก็ยังคมๆอยู่นะครับ ไม่ได้บุบได้บุ๋มแต่อย่างใดนะ ผิวพรรณเต็มๆแบบนี้นะครับ มาดูด้านหน้าประตูฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่านะครับ ภายในของเขานะครับ ตกแต่งนะ เป็นสีดำ ดำล้วนเลยนะ ในส่วนของคอนโซลและพวงมาลัยนะครับ มาเริ่มกันที่แผงประตูก่อนเลยนะ แผงประตูตกแต่งเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ออโต้บานคนขับนะ เซ็นทรัลล็อกต่างๆมีให้เรียบร้อยแล้วเนาะ น็อตแก้มหน้าฝั่งขวานะครับ ไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ ซอกประตูฝั่งคนขับสวยมากๆเลย น็อตไม่เคยแกะเคยไขเช่นเดียวกันนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ประตูฝั่งคนขับสวยมากนะครับ ซีลเดิมๆนะ เล็บจิกเข้าเลยนะครับ ประตูฝั่งคนขับนะ หัวน็อตไม่เคยแกะเคยไขนะครับ เม็ดอาร์คประตูก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพามาดูสปอตนะครับ เม็ดสปอตนะ เม็ดอาร์คเชื่อมของโรบอทนะครับ นี่ก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ สวยมากนะ ท่านใดมองหาไม่ควรพลาดเลยนะครับ หัวน็อตไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ สติกเกอร์อยู่เม็ดอาร์คต่างๆ สติกเกอร์ตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานทั้งสิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บยางกระดูกงูแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์กันเนาะอ่ะ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันนะครับ ในส่วนของเลขไมล์นะครับ เก้าหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะครับ สภาพคอนโซลนะ พาชมนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยขีดข่วนแต่อย่างใดนะครับ สภาพสวยๆ ไม่มีคราบกาวนะ แอร์แบ็กมีมาให้คู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ วิทยุมีมาให้ด้วยนะ แอร์เป็นระบบ manual นะครับ ปรับได้สี่ระดับนะ แอร์หลังแอร์หน้าใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นเลย ช่องชาร์จไฟก็มีให้นะครับ ช่องเก็บของต่างๆก็ ใช้งานได้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดเนาะ แรงๆนะ เครื่อง สามพัน เหลือๆนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดของรถคันนี้นะครับ ออกโดยบริษัทนะ ผมขายราคาตามตรงไม่มีบวกเพิ่มแน่นอน ปีหนึ่งเจ็ดไมล์เก้าหมื่นเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ดสิบสอง งวดนะ งวดละประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นิดๆเท่านั้นนะครับ หลังคานะครับ ไม่มีรอยเจิม ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดนะ ภายในต้องบอกว่าสะอาดสะอ้านมากนะครับ พลาสติกหุ้มที่บังแดดก็ยังมีอยู่เลยนะ เบาะผ้านะครับ คู่หน้านะครับ ไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นนะ ใช้งานได้ปกตินะครับ เบาะเต็มๆใบเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้ นี่ให้ดูเต็มๆนะครับ สวยๆแบบนี้ อันนี้ผมเปิดประตูไว้นะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่านะครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะครับ คันนี้นะได้ไปเครื่อง สามพัน นะครับ เครื่องสี่สูบนะ เครื่อง ดี โฟร์ ดี Common Rail หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับ ตัวนี้ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ เสียงเพราะๆแบบนี้นะ รอยมาร์กสีแต้มสีต่างๆของตัวเครื่องก็ ยังมีให้เห็นแบบครบถ้วนเลยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆของเขาก็ใช้งานได้ปกตินะ พาชมนะ เครื่องเกียร์แห้งๆเลย เครื่องเกียร์คลัตช์ของเขาไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดึงที่วัดน้ำมันเครื่องให้ดูด้วยนะครับ ควันไม่ไหลนะคันนี้ ปกติทุกอย่างเลยนะครับ สวยมากๆนะสำหรับห้องเครื่องของเขานะครับ ของตัวเขานะ แบตเตอรี่ต่างๆก็ใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นเลยนะครับ มาร์กสีแต้มสีต่างๆก็ ครบถ้วนนะครับ แผ่นเพจนะครับ นี่ไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ เพจคมๆนะ ไม่มียับนะ มาร์กสีแต้มสีต่างๆก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้นะ Commuter เครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี Common Rail ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ธรรมดานะ ท่านใดสนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวผม พาชมอีกนิดนึงแล้วกัน นี่ถ้าใครไม่ถูกใจคันนี้นะครับ เรายังมีอีกหลายคันนะ เป็นโกดังเลยนะครับ ในส่วนของรถตู้นะ รถตู้ รถกระบะ รถเก๋งนะครับ เรามีเยอะมากๆเลยนะ หากท่านใดไม่ถูกใจคันนี้นะ คันอื่นเราก็มีนะครับ รถรุ่นอื่นเราก็มี ติดต่อผมได้เลย ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ